เจ้ายังมันยืนนิ่งปานนั้น
อ้าวกำความเว้ย
อ่ายังเพื่อนที่คนหลายเนาะ
ต้องรักกล้วย
ขึ้นไปขึ้นไปเจ้าเจ้าไฟซองแน่ผู้ซอย เออเจ้าไฟซองให้เพิ่นเนี่ยทางลง
มามา ลงไปก่อนนะก็ยืนกันเลย
มึงที่พี่น้อง
ไฟอยู่บนโลก
มาเด้อมาลอยกระทงนำกันพี่น้องเอ้ย สีแดงแสดแสด ชีวิตสิได้รุ่งเลยเรื่อง
เอาก็ต้องลอยกูกีน้ำเลยน่ะ ได้ได้ได้ เออเอากิน
สองคนแล้วสองคนแล้ว
เออ กล้วยมันบ่อันนี้
อันอัน
ไปพอลงไป
อีหยังอ่ะน่ะ คือใหญ่แท้
กระทงเนี่ยมา
ไปเอาไปสาวมาให้น้ำใช่ไหม
ป๊าดเบิ่งที่พี่น้องเอ้ยอันกระทงอีหยังสิมาใหญ่แท้
กระทงยักษ์กระทงยักษ์เออไปแล้วไปแล้ว
หายกว่าอยู่เมืองอุบลพุ่นนั่นน่ะ
พี่พี่เอาที่พี่นาตรงเฮ็ดให้เสมอกันด้วยเลยกระทง
เอาหน่อยตัดไปหน่อยตัวใหญ่ตัดไปไง
เอาขนาดใหญ่เลย
ทางไหน ทางนั้นลากขึ้นทางนอนดูเนาะ
ไปไปไปตั้งกัดกัดกัด
ไปต่างมาด้วย ไปนอนขึ้นเนาะ
ขอบคุณหลายๆอันลุงคำลาแล้วก็ น้องวิภานะครับเนาะ ขอบคุณมากมายครับผมที่แวะมาส่งกำลังใจ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม กำลังได้ยี่สิบกว่า นาทีเองนะครับ ให้พี่ๆน้องๆมารับชมนะครับนี่กระทง วันลอยกระทงนะครับ
ยังเพิ่นก็กำลังไปตั้งผู้อยู่
เบิ่งเด้อเด้อ มันนี่ พอที่ไล่ไล่สดได้แล้วบัดนี้เบิ่งเด้อ เวลาจบเกม
อะไรก็ได้เออตอนเขาเอาจริงบ่ได้
แม่น เอาจริงในในวัดบ่ได้
เออก็ไปตามร่มตามนั่นละ
ตามลมตามแรง
เออปีนี้มันอากาศมันนิ่งมันมันลอยดี อ่าส่งไฟไหม ก็หนิ่งเหรอวะ อืมอืม
ได้เหรอ
อะไรแล้ว เอาไฟติดมาปีหน้า
ครับเอาไฟติดมา โอ้มันบังที่บาท บังเว้ย มันอยู่ใต้ร่มไม้
แปด ไปบ่ได้เลยโทรศัพท์บาดตื่นเสียง
โทรศัพท์ข้ามันกดไป
มันฮ้อน
ฮ้อน ใส่ยวนมัดมือเนาะ กดทัดไปก็บ่ได้เลย
ไปก็ได้อยังเป่านี้จากคอยเด้อ
คอยสิได้ทุกข์ บางเทื่อบางเทื่อกดกลับก็บ่ได้
เอ๋มาถือไอ้แน่นี่
เกิดมาก็
ของมันเอ็นเดี๋ยวจะเอาเพื่อนให้มัน บ่ไว้บ้านรถ มันมันดับ
โคตรเซ็งเลย ที่ไลฟ์สดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย นะครับโอ้บ่ไลฟ์บ่ได้เด้อ ไม่ไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่า
ไปจุด
ถ้าเราไม่ไลฟ์
เอาแต่แต่เทียน เอาไปไปไปเลย
ผมเหมือนลูกไปใจมูบานนี่
การกุศลก็ไม่มี
แสดงว่าเจ้าบ่มีครูเลยไปผู้เดียวเลย
ถ้าเฮาไลฟ์มันก็การกุศลมี